เมื่อบ้านหลังนี้มันใหญ่เกินไปสำหรับเพื่อนของฉันที่อยู่บ้านเนี้ยมา ยี่สิบ ปี คือตอนนั้นน่ะเพื่อนของฉันน่ะอยู่บ้านหลังนี้กับครอบครัวของเขา ซึ่งครอบครัวเขาอ่ะก็มีแม่มีตัวเพื่อนฉัน แล้วก็มีน้องๆอีกสองคน ซึ่งตลอดระยะเวลา ยี่สิบ ปีที่ผ่านมานะ คือบ้านหลังเนี้ยก็มีเรื่องราวมีความทรงจำดีๆมากมาย แล้วก็กิจกรรมต่างๆที่ครอบครัวเขาทำร่วมกัน จนมาวันหนึ่งอ่ะแกก็คือทุกคนต่างก็เติบโตไง น้องๆของเพื่อนฉันก็แต่งงานแล้วก็มีครอบครัวแล้วก็แยกย้ายกันออกไป ส่วนแม่ของเพื่อนฉันอะวันหนึ่งท่านก็ลาจากโลกนี้ไปตามกาลเวลานะ มันก็เลยทำให้เพื่อนฉันอะอยู่บ้านหลังเนี้ยคนเดียว แล้วซึ่งเพื่อนฉันก็เป็นผู้หญิง แล้วคือบ้านหลังเนี้ยมันพื้นที่ใหญ่อะห้าสิบสี่ ตารางวา แล้วมีตั้งสี่ห้องนอนสองห้องน้ำ และแถมข้างล่างนะยังมีแบบห้องนอนผู้สูงอายุอีก มันก็เลยทำให้บ้านหลังเนี้ยคือมันใหญ่เกินความจำเป็นที่เพื่อนฉันอาจจะต้องใช้ชีวิตอยู่คนเดียวเว้ย แต่เนื่องจากแบบทำเลมันค่อนข้างแบบดีมาก มันใกล้พวกตลาดหาของกินอะไรก็ง่าย เดินทางก็สะดวก ใกล้ห้างสรรพสินค้าอะไรอย่างเงี้ย เพื่อนฉันอะหาบ้านใหม่ที่เล็กลง แต่ก็ยังหาในทำเลเดิม เพราะว่าติดใจทำเลตรงโซนนี้มันสะดวกไปหมดเลย เพื่อนของฉันอะก็ต้องการที่จะส่งต่อบ้านหลังเนี้ยให้กับคนที่ต้องการจะสร้างครอบครัว ให้มาดูแลบ้านหลังนี้ต่อจากเขาสำหรับใครที่สนใจบ้านหลังเนี้ยก็ทักฉันมาได้เลย ส่งข้อความมาไว้